มนุษย์นั่งเฉยๆถูกกำหนดเฉยเลยว่าเราเป็นเพศอะไร ถ้าพูดเรื่องเพศมันต้องใช้คำคำถึงพริกถึงขิงนิดนึงเฮ้ยอยู่ๆเดินมาไม่มาพูดเพราะๆหรอกอ๋อเธอเป็นชายรักชายเหรอ โน ไอ้แม่งเกย์
แล้วดรคิดว่าความเปิดกว้างทางเพศเนี่ยครับในสังคมโลกนี้ปัจจุบันนี้เราเปิดกว้างให้กับเรื่องนี้มากพอหรือยังครับ
อืม โลกอ่ะไม่เปิดกว้างถ้าครูมองนะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการพอดแคสต์ของเรานะครับ วันนี้มาอยู่กับผมก้าวแล้วก็เบสนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องที่สำคัญมากๆเรื่องหนึ่งเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของความเปิดกว้างทางเพศครับ เพราะว่าในปัจจุบันนี้สังคมเราได้มีความหลากหลายในด้านต่างๆมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในด้านของเรื่องเพศ ความคิด หรือไลฟ์สไตล์ต่างๆ แต่คำถามคือทุกวันนี้เราเปิดใจที่จะยอมรับกันแล้วหรือยัง ซึ่งวันนี้เราไม่ได้ไม่ได้มาพูดกันสองคนนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษ ขอเชิญดรแนะนำตัวหน่อยครับ
อ่าก็เรียกว่าครูแล้วกันนะ
ได้ครับ
ครูวัลลภวัลลภประกอบนพเก้านะครับก็นะถามถูกคนเลย
ครู ครับ
<laughs> ถามเรื่องเกี่ยวกับเพศเนื่องจากว่าครูทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิทางเพศนะครับก็ยังทำอยู่ในปัจจุบันก็ยังมีนะครับ
ก็วันนี้ได้ครูวัลลภประกอบนพเก้ามาเป็นแขกรับเชิญ
โดยประมาณ อืม
นะครับ ก็ก่อนเข้าเรื่องนะครับ ผมอยากจะถามก่อนนะครับว่าสิทธิมนุษยชนในอุดมคติของครูนี้ครูคิดว่าสิทธิมนุษยชนนี้มีความหมายว่ายังไงครับ
อืมเนอะมันก็ต้องเริ่มต้นจากแพทเทิร์นก่อนนะ
อืมครับ
สิทธิมนุษยชนเนี่ยถ้าตอบตามหลักการก็คือมันเป็นเรื่องของเอ่อความหมายแบบแบบที่เขาเขาเขาถือว่าเป็นความหมายสากลละกันนะครับเขาเรียกว่ามันเป็นเรื่องของปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนนะฮะต้องเข้าใจที่มาก่อนนะการริดรอนสิทธิ์อะไรต่างๆเนี่ยในยุคสมัยก่อนมันมีมาทุกยุคทุกสมัยที่ไหนมีสังคมของมนุษย์ที่นั่นมีการริดรอนสิทธิ์อยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้สิทธิที่มันถูกริดรอนอย่างรุนแรงมากๆเลยนะครับมันก็คือเอ่อเกิดในช่วงของสงครามโลกนะครับในสงครามโลกเนี่ยนะฮะมันมีกระบวนการในเรื่องของการริดรอนสิทธิ์โดยเฉพาะเรื่องของการทำลายล้างนะการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อะไรพวกอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เป็นประเด็นใหญ่มากเลยพอจบสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยประเด็นใหญ่มันก็เลยเกิดการพิจารณากันแล้วว่ามันควรจะให้ความสำคัญกับความเป็นมนุษย์มากขึ้นมันก็เลยเกิด concept ของการพูดถึงเรื่องของสิทธิมนุษยชน human right ทีนี้ตัว human right ตัวนี้มันมีการพูดคุยกันแล้วมีการวางเป็นโครงอย่างชัดเจนในระดับสากลโดยองค์การสหประชาชาติ ยู เอ็น นะเขาก็มีการ ประชุมกันเนี่ยนะฮะแล้วก็กำหนดเป็นปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน จำวันง่ายสิบธันวาคมของบ้านเราก็เป็นวันรัฐธรรมนูญนะแต่ในระดับสากลสิบธันวาคมเนี่ยมันคือวันสิทธิมนุษยชนสากล นะครับ ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ซึ่งถ้าเป็นปีคศก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด นะครับเป็นปีที่สงครามโลกมันสิ้นสุดลงแล้ว ยู เอ็น เกิดขึ้นละก็มาคุยกันในเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะฮะแล้วสิทธิมนุษยชนเนี่ยต้องเข้าใจเกณฑ์มันก่อนถ้าถามความหมายของมันเนี่ยตอบตามปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนมันจะมีหลักการในการมองก็คือว่าเขาถือว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยเกิดมาพร้อมกับสิทธินี้ คือสิทธิในการเป็นมนุษย์ สิทธิในการเป็นมนุษย์คือเกิดมาเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะดำรงชีวิตอะเรามีสิทธิ์ที่จะกิน เรามีสิทธิ์ที่จะหายใจ
ใช่ ใช่
เรามีสิทธิ์ที่จะนอนอย่างนี้ครับอันนี้มันเป็นสิทธิพื้นฐานใช่ไหมฮะกฎหมายไม่ต้องมาบอกหรอกเราเราเป็นเลยเองอะใช่ไหมฮะ
ใช่
นี่กฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยมันตามมาที่หลังแต่สิทธิในความเป็นมนุษย์เนี่ยมันเกิดก่อนทีนี้พอมันเกิดก่อนแล้วเนี่ยก็คือว่าเขาเขาเรียกว่ามันเป็นสิทธิติดตัวมาแต่กำเนิดนะเอ่อมันเป็นหลักการข้อที่หนึ่งเลยหลักการข้อที่สองของสิทธิมนุษยชนที่จะเป็นความหมายของมันเนี่ยก็คือว่ามันต้องเป็นเรื่องราวแบบสากลก็คือทุกคนก็ต้องเป็นแบบนี้ เขาเรียกว่ามันเป็นสิทธิของของพลเมืองของของคนของพลโลกอะนะทั้งหมดเนี่ยมันต้องต้องเป็นแบบเดียวกันคือมีความเป็นสากลแล้วพอมันเป็นสากลเสร็จแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของความเสมอภาคคือความเท่าเทียมกันทุกคนต้องได้รับสิทธินี้เสมอภาคกันทั้งโลกไม่ว่าคุณจะอยู่ทวีปอะไรคุณเป็นคนชาติพันธุ์ไหนสิทธินี้มันเสมอภาคกัน ขณะเดียวกันเนี่ยมันจะต้องไปถึงขั้นที่ว่าเราต้องมีส่วนร่วมในสิทธินั้นด้วยเช่นจะกำหนดสิทธิในเรื่องเพศอย่างเงี้ยคนในเพศต่างๆต้องเป็นผู้ที่ร่วม กำหนดเขาเรียกว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียต้องเป็นผู้ที่มีกำหนดสิทธิของตัวเอง แล้วขณะเดียวกันเนี่ยพอกำหนดแล้วเนี่ยมันจะต้องมีผู้อำนาจในสังคมเนี่ยแหละเป็นผู้ชี้ขาด เราในฐานะที่อยู่ในร่วมกันกับการใช้สิทธินั้นเนี่ยเรามีสิทธิ์ตรวจสอบเขาได้อีกด้วย มันก็เลยมีห้าหลักการง่ายๆนะคือมันติดตัวหนึ่งแหละสองเลยเนี่ยมันก็คือว่าเป็นสากลสามเนี่ยมันต้องเสมอภาค สี่มันต้องมีส่วนร่วมเราต้องมีส่วนร่วมกับกับสิทธินั้นแล้วห้าคือเราตรวจสอบได้ เนี่ยความหมายนิยามจริงๆตามปฏิญญาสากลมันคือสิ่งนี้ นะครับอันนี้คือสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานก่อนครับ
อืมครับแล้วเรื่องความเปิดกว้างทางเพศอะครับในอุดมคติของดรนี่คิดว่ามันคืออะไรครับ
อืม อ่าถ้าเข้าเรื่องมาที่ การเปิดกว้างทางเพศเนี่ยนะครับเราต้องเข้าใจอีกในปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนเนี่ยมันเป็นแค่หลักการที่มันใหญ่กว่ากฎหมาย ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันคือพื้นฐานที่ติดตัวกับมนุษย์ที่ทุกคนมีไม่ต้องมีกฎหมายหรอกแต่ทุกคนมีแล้วสิทธิมนุษยชนแต่ในสิทธิมนุษยชนเนี่ยเพื่อกำกับให้มันเกิดการทำงานแล้วมันมันมีความเข้าใจตรงกัน นะความเป็นรัฐแต่ละรัฐแต่ละรัฐเนี่ยอย่างประเทศเราก็เป็นรัฐรัฐเดียวก็คือรัฐไทยเนี่ยนะฮะเราก็ต้องมีกฎเกณฑ์กติกาของเราใช่ไหมฮะมันจึงต้องมาพูดในเรื่องของกติกาสองกติกา เมื่อกี้หลักสิทธิมนุษยชนตามหลักปฏิญญาสากลเนี่ย เขาเรียกว่ามันมันเป็นขั้นที่หนึ่ง แต่มันจะประกอบไปด้วยสองกติกากติกาที่หนึ่งกับกติกาที่สอง ซึ่งอีกกติกาที่หนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นขั้นที่สอง ไม่ไม่งงตัวเลขนะ
นะครับ
ขั้นหนึ่งคือสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานตามหลักปฏิญญาสากล ขั้นที่สองคือเข้าสู่กติกาแรก กติกาแรกคือกติกาของความเป็นพลเมือง ถ้าพูดถึงความเป็นพลเมืองนั่นหมายความว่าเราเป็นสมาชิกในรัฐ ถูกไหม
ใช่ครับ
เราเป็นพลเมืองไทยก็คือเป็นสมาชิกในรัฐไทย ดังนั้นถ้าเราเป็นสมาชิกในรัฐไทยเราเป็นพลเมืองพลเมืองคือกำลังของเมือง เพราะฉะนั้นกำลังของความเป็นเมืองเนี่ยมันต้องใช้ตัวคนเนี่ยแหละเข้าไปนับ ดังนั้นเราอยู่กับรัฐไทยเราจึงต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญของราชอาณาจักรไทย อ่ะมันมีมันมีกฎหมายแล้วตรงนี้มันกลายเป็นข้อกฎหมายแล้วแต่ถ้าเกิดว่าสิทธิมนุษยชนใน step แรกมันไม่ใช่กฎหมายเห็นไหม
อืมใช่
มันคือสิ่งติดเนื้อติดตัวเรามาแต่พอเข้าสู่ความเป็นพลเมืองมันจึงเรียกว่ากฎหมายแล้ว ต่อมาครับกติกาข้อสองอันนี้มันอาจจะมีทั้งกฎหมายและก็ไม่ใช่กฎหมายด้วยนะก็คือกติกาข้อสองเขาเรียกว่า สิทธิในการเข้าสู่สภาวะทางด้านเศรษฐกิจ สังคมและวัฒนธรรม เราอยู่ในประเทศไทยเนี่ยสิทธิของเราทางด้านเศรษฐกิจ สังคมและวัฒนธรรมต้องยอมรับไทยเป็นรัฐที่ใช้ระบบทุนนิยมแบบผสมด้วยนะครับ
ใช่ ใช่
เราไม่ใช่ว่าทุนนิยม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวหรอกเรามีรัฐวิสาหกิจมาผสมผสานเนาะ แต่ว่าทุนนิยมเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นระบบทุนเนี่ยมันเป็นตัวบ่งชี้ฐานะทางการเงิน ถ้าเรามองในเรื่องของความเท่าเทียมและความเสมอภาคทางการเงินมันเท่ากันได้ไหม
อืมมัน
อืมมันเท่ากันยาก
มัน ใช่ยาก
มันเท่ากันยากถูกไหม
เท่ากันยาก
เพราะฉะนั้นความรวยความจนเนี่ยมันก็ยังเป็นความเหลื่อมล้ำซึ่งแน่นอนแหละถ้าเรามองในแง่ของความเสมอภาคตรงนี้มันไม่ผ่านแล้วนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ามามองในแง่เพศเนี่ยมัน
ใช่ใช่
มันไม่ใช่แค่เรื่องฐานะการเงินเพศเนี่ยมันติดเนื้อติดตัวเรามาตั้งแต่เกิด
ใช่
ใช่ครับ
มันอยู่ step แรกเลยถูกไหม
ใช่ครับ
แต่มันมาถูกกำหนดเพศอีกแบบหนึ่งก็คือถูกเมื่อกี้เราเราบอกว่ากติกาข้อสองคือเลยนะเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจ
สังคมและวัฒนธรรม
สังคม วัฒนธรรม
เพราะฉะนั้นตัวสังคมและวัฒนธรรมนั่นแหละ เป็นตัวกำหนดบทบาททางเพศในสังคมไทย สังคมโลกก็เป็นสังคมของเขาแต่สังคมไทยก็คือสังคมของเรา อาจจะงงถ้าจะคุยเรื่องเพศต้องเข้าใจคำสามคำเนาะ คำแรกของคำว่าเรื่องเพศเนี่ยนะครับเราแบ่งเป็นชายกับหญิงโดยใช้วิทยาศาสตร์แบ่ง วิชาชีววิทยาเนี่ยพันธุศาสตร์เนี่ยมันบอกชัดเลย เอ็กซ์ เอ็กซ์ ผู้หญิง เอ็กซ์ วาย ผู้ชายฮอร์โมนเพศแบบนี้ผู้ชายฮอร์โมนเพศแบบนั้นผู้หญิงนะครับสไตล์แบบนี้มันจึงทำให้มีความชัดในเรื่องของเพศทางวิทยาศาสตร์ ศัพท์เขาที่เขาใช้กันเขาจะเรียกว่าเพศศาสตร์ sex Sology Sexology คือเพศศาสตร์อันนั้นเราไม่เถียงเขา เพราะว่ามันเป็นบรรทัดฐานทางวิชาการ แต่ทีเนี้ยเอาละเมื่อกี้กติกาข้อสองเลยนะเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมมันมาที่ตรงนี้แหละนะเพศมันมาถูกกำหนดอันนี้
สังคมวัฒนธรรม
เมื่อกี้มีเพศชายกับเพศหญิงถูกไหมครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ย
ใช่
วิทยาศาสตร์มาบอกว่าเฮ้ยคุณ เอ็กซ์ วาย นะเว้ยคุณผู้ชายเฮ้ยคุณ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะเว้ยคุณผู้หญิง แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ๆครับคนในสังคมบอกว่าเฮ้ยแกเป็นแบบนี้แกเกย์ว่ะ เฮ้ยแกเป็นแบบนี้แกเลสเบี้ยนว่ะ เฮ้ยมึง trans นี่ว่ะเฮ้ยมึง queer เรานั่งเฉยๆก็มาชี้เราอะ
อ่าใช่
เฮ้ยมึง queer เข้าใจไหม
ครับ
เข้าใจอารมณ์นี้ใช่ไหมฮะ
เข้าใจ
ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ เราเป็นคน กำหนดเองหรือว่าเราเป็นเพศอะไร
เราไม่ได้กำหนด
อืมเรา
เรานั่งเฉยๆแต่
แต่ เขาเขามากำหนดให้
เขามากำหนดเรา
ใช่ ใช่
ใช่
ตกลงเรามีสิทธิ์กำหนดเพศเราไหมเนี่ย
อืม
เราก็
ก็ไม่มี
ไม่ม
ไม่มีเห็นไหม
ีใช่
มันกลายเป็นว่าไอ้สิทธิในเรื่องเพศเนี่ยมันกลายเป็น ซ้ำซ้อนเพราะว่าอันแรกอย่าลืมนะ เพศเนี่ยติดตัวเรามาตั้งแต่กำเนิดเราจะเพศอะไรไม่รู้อะแต่เราติดตัวมาแต่กำเนิดมันจึงเป็น step หนึ่งของสิทธิมนุษยชนเลย แต่อยู่ๆ step สามอะ คือเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรม มันมาทำให้เกิดเพศที่อยู่ๆสังคมมาจัดประเภทมนุษย์ ทันไหม
ครับ
ซึ่งมันจัดประเภทมนุษย์สองเวอร์ชันด้วยเวอร์ชันแรกคือใครอะ วิทยาศาสตร์เข้ามาจัด X X X Y อันนั้น sexology แต่อยู่ๆวัฒนธรรมความเป็นอยู่วิถีชีวิตมันมากำหนดเพศเรา จริงไหม
จริงครับ
เอาถ้ามันมากำหนดเพศเราอย่างเงี้ยเราก็ไม่ทันตั้งตัวเลยอยู่ๆมาถึงแม่งเกย์อ่า
อ่า
ชีพหายอ่าประทานโทษนะครับอันนี้อันนี้ไม่ต้อง off record ก็ได้นะมันเป็นศัพท์ธรรมดาถ้าพูดเรื่องเพศมันต้องใช้คำคำถึงพริกถึงขิงนิดนึงนะ
ครับครับ
เฮ้ยอยู่ๆเดินมาอีเฮ้ ไม่มาพูดเพราะๆหรอกอ๋อเธอเป็นชายรักชายเหรอ no ไอ้แม่งเกย์เห็นไหมคำอย่างเนี้ย แล้วมันจะมีคำที่เหยียดออกไปด้วยเช่นอ๋ออีตุ๊ดอ่าเห็นไหมฮะ
อ่า
ใช่
คำเหล่านี้มันกลายเป็นคำที่คนที่เขาเป็นเพศอย่างนั้นเขาก็ไม่อยากถูกเรียกอย่างนั้น
ใช่
จริงไหม
จริงครับ
จริงครับ
สภาวะแบบนี้เองเนี่ยมันจึงทำให้ เกิดเพศที่มันอยู่ในรูปแบบที่ถูกเบียดขัด ถูกละเมิดสิทธิไหม
อื
อืมมันก็เหมือนเป็นการละเมิดสิทธิ์เรานะ
มมันก็ ละเมิด ผมว่าละเมิด
อ่าแล้วอะไรเป็นตัวละเมิด ค่านิยมของสังคม บีบบังคับให้คนที่มีเพศติดตัวมาแต่กำเนิดจากสิทธิมนุษยชนอันดับแรกเลย ถูก step สามเบียดขัด เห็นยัง นะครับ สิ่งที่มากำหนด แอล จี บี ที คิว พลัส พวกนี้ สังคมมากำหนดเพศของมนุษย์ มนุษย์นั่งเฉยๆถูกกำหนดเฉยเลยว่าเราเป็นเพศอะไรเขาเรียกเพศแบบนี้ว่าเพศสภาพ หรือ gender gender G E N D E R นะ gender หรือเพศสภาพมันจึงเป็นเรื่องของ เอยู่ๆมีคนคนหนึ่งนั่งอยู่เขากลายเป็นวัตถุทางเพศเฉยเลยมีคนมาชี้ว่าแกเป็นนี่แกเป็นนั่นแกเป็นโน่นเห็นไหมดูเหมือนจะเปิดกว้างแต่ความจริงแล้วมันกำลังถูกละเมิดสิทธิ์
ใช่
โดยที่เราไม่รู้ตัวว่าเรากำลังละเมิดเขาหรือเรากำลังถูกละเมิดอยู่ เนี่ยครับอันนี้คือเพศในมุมมองที่ที่อยากจะชวนมองก่อนนะครับอันนี้จะตอบยาวนิดนึงนะมันจะได้คลุมหลายๆข้อเนอะ
ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยมันมีเพศแบบที่สามคือ ทำไมต้องให้คนอื่นกำหนดเพศเราวะเราไม่แคร์เราไม่แคร์ step สามแล้ว เราขอกลับไปอยู่ step หนึ่งก็กูเกิดมากูเป็นอย่างเงี้ย กูขอเป็นเพศนี้ได้ไหมกำหนดเอง การกำหนดเองเนี่ยแล้วเรามีความสุขกับสิ่งที่เรากำหนดด้วย เขาจะเรียกว่าเพศวิถี sexuality S E X U A L sexual แล้วก็เติม I T Y sexuality หรือเพศวิถีเพศวิถีมันคือตัวเราเองเป็นคนกำหนด เราไม่ต้องให้ใครมากำหนดเราไม่ต้องให้สังคมมาตีตราเราแต่เราเรียกตัวเราเองว่าเป็นอะไร เออแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งนั้นตลอดชีวิตด้วย อารมณ์ตอนนี้อยากเป็นผู้หญิงฉันขอเป็นผู้หญิงอารมณ์ตรงนี้ฉันอยากจะเป็นผู้ชาย <laughs> อะไรอย่างนี้เป็นต้นแล้วมันกำหนดของมันเองได้โดยที่เรามีสิทธิ์ในการกำหนดเพราะว่ามันกลับไปสู่ step หนึ่งคือสิทธิมนุษยชนที่ติดตัวมาแต่กำเนิด ดังนั้นถามว่าสังคมไทยเราอยู่ใน step ไหนมันไม่ใช่แค่สังคมไทยสังคมไทยและสังคมโลกอยู่ใน step สามทั้งหมด ก็คือ gender มันครอบ เข้าใจใช่ไหม
ใช่
วัฒนธรรมครอบความเป็นเพศของคนอื่นๆ ขณะที่ครอบเนี่ยมันจึงเป็นการละเมิดสิทธิ์โดยไม่รู้ตัว แต่บรรดาคนที่ไปละเมิดสิทธิ์กลับรู้สึกว่าฉันกำลังยื่นสิ่งที่ทำให้เธอเกิดความเข้าใจว่าเธอเป็นใครเธอคือหลากหลาย ฉันจัดงานพลายให้เธอเดิน ฉันจัดงานสีรุ้ง แล้วก็คือไปเกณฑ์คนที่อยู่ในกลุ่มนี้มา แล้วคนที่มาอยู่นอกกลุ่มก็มายืนดูด้วยความสนุกสนาน เหมือนดูโชว์บางสิ่งบางอย่าง
ใช่
เหมือนเหมือนแบบ
มันเหมือนดูโชว์ที่เขาจัด
อ่า เขาอยากจะโชว์หรือเปล่าเราไม่รู้
นะครับ
อ่าแต่บางคนอยากจะโชว์ก็ได้บางคนอาจจะไม่อยากโชว์บางคนอยากจะขอใช้งานนี้เป็นเขาเรียก come out of the closet คือเปิดตัว สุดแท้แต่แต่สิทธิทางเพศตรงนี้มันจึงเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆเห็นไหมมันเป็นเส้นบางๆที่มองว่าเรากำลังใช้สิทธิความเป็นเพศของเราหรือว่าเรากำลังถูกละเมิดสิทธิ สำหรับครูตรงนี้ประเทศไทยเรามันยังอยู่ในระดับก้ำกึ่งก้ำกึ่งแต่ถ้ามองในเวทีโลกประเทศไทยก็ถือว่าเปิดกว้างค่อนข้างมาก นี่ครูครูกล้าพูดได้นะครูไปหลายประเทศเนี่ยประเทศไทยเนี่ยให้สิทธิตรงนี้ สูงมาก ซึ่งประเทศที่ถือว่าตะวันตกเองเนี่ยนะฮะที่ยอมยอมยอมเรายอมรับกันว่าเขาเป็นประเทศประชาธิปไตยสุดโต่งเลยเนี่ย เขาก็ไม่ยอมรับเท่าเรานะ ตัวไทยเนี่ยยอมรับมากๆประมาณนี้ครับ
ครับ แล้วเหมือนกับ อย่างล่าสุดอะครับที่เมื่อไม่นานมานี้ที่ประเทศไทยได้มีการ
อืม
ประกาศใช้กฎหมายสมรสเท่าเทียมโดยเมื่อวันที่
อ่า
ยี่สิบสาม มกราคม พศ
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเนี่ย
อืม
ดรคิดว่ากฎหมายที่ผ่านการร่างมานี้เนี่ยมีผลดีหรือผลเสียกับประเทศเรายังไงบ้างครับ
เอ่อเรามองในแง่ของสิทธิมนุษยชนก็ต้องตอบแบบโลกสวยเนอะก็ดี
ก็ใช่
ก็ก็ใช่
ก็ถ้า
คือคือมันดีจริงๆตรงที่ว่าสิทธิมนุษยชนติดตัวใน step หนึ่ง ได้รับการยอมรับจนกระทั่งมาสู่ step สองซึ่งเป็นกติกาข้อหนึ่งอยู่ในตัวบทกฎหมาย ให้สิทธิพลเมืองในการเลือกเพศ ในการเลือกการการการเลือกคู่ชีวิต โอเคมันมันมันได้แล้วแต่ถามว่าลึกๆจริงๆแล้วตอนนี้ step สาม มันผ่าน norm ไหม
มัน
มันผ่าน norm norm คือค่านิยมของสังคมไหม
ยังไม่ผ่าน
ยัง
มันอาจจะผ่านบางสังคม
ใช่ใช่
บางครั้ง
แต่บางชุมชนยังรับได้หรือเปล่าครูก็ยังไม่แน่ใจ
ก็ถ้าในไทยมันก็มีบางที่ที่
อ่า
ใช่
มันแบบอาจจะยังไม่เปิดรับ
เขา
ใช่ไหม
แบบ
ใช่
อ่าขณะเดียวกันที่เราตราเป็นกฎหมายแบบนี้ มันมันดูแล้วเหมือนกับให้สิทธิ์ เติมเต็ม กับคนที่ต้องการแต่บางสังคมมันมีนอมของเขาอันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างเลยเนอะอย่างเช่นสังคมมุสลิมสังคมคริสต์ ที่เขาเป็นคริสต์เข้มข้นเลยนะเป็นคริสต์แบบที่มีความเคร่งครัดนะฮะหรือสังคมมุสลิมเนี่ย เขาไม่ให้ค่าในเรื่องของชาย ชายหญิงหญิงต้องเป็นชายคู่หญิงเท่านั้น
ใช่
ซึ่งอันนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่า สิทธิที่เขาจะนับถือศาสนาสิทธิที่เขาจะศรัทธาสิ่งใดสิ่งหนึ่งอันนั้นก็เป็นสิทธิของเขาถูกไหมฮะ แต่อยู่ๆเรามาเราเราต้องตั้งเกณฑ์กติกาว่าชายกับชายแต่งงานกันได้หญิงกับหญิงแต่งงานกันได้ถ้าเรามองแค่นี้มันเหมือนให้สิทธิ์กับบางกลุ่มแต่บางกลุ่มโดนละเมิดสิทธิ์ไหม
ก็
ใช่ครับ
โดนครับ
โดน
อ่า
ละเมิด
เห็นไหม ขณะที่มันผ่านขึ้นมาเป็นกฎหมายแต่มันกลับไปริดรอนสิทธิ์ในส่วนที่สาม ก็คือในส่วนของเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมของกลุ่มศาสนาอื่น อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียแต่ให้รู้เอาไว้เลยว่าทุกกิจกรรมทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียปะปนกันไปอยู่ที่ว่าเราจะชั่งน้ำหนักยังไง ตอบคำถามอีกนิดหนึ่งตรงที่ว่าแล้วมันจะมีผลอย่างไรต่อประเทศแน่นอนครับในเวทีโลกเนี่ยต้องยอมรับก่อน ประชากรโลกโดยประมาณใน เจ็ดพัน ล้านเนอะเป็นคริสต์สักประมาณ สองพันสี่ร้อย ล้านเป็นอิสลามสักประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพันหกร้อย ถ้าครูจำผิดขอโทษที อิสลามเนี่ยทั้งหมดเลยไม่เห็นด้วยอยู่แล้ว คริสต์นะครับอาจจะมีบางส่วนเห็นด้วยก็บางส่วนส่วนใหญ่ก็ยังไม่เห็นด้วยนะครับคริสตจักรนี้ไม่โอเคเลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราเปิดโลกออกมาจริงๆ สองพันสี่ร้อย ล้านกับสักประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านรวมกันก็น่าจะสักประมาณกี่ร้อย สี่พัน ล้านโดยประมาณเนอะ สี่พัน กว่าล้านคนเนี่ยเขาก็รับไม่ได้ นะพอเขารับไม่ได้เสร็จแล้วเนี่ยมันก็มันก็ต้องเกิดการปฏิเสธในรูปแบบต่างๆที่เขาจะมีกับเรานะครับขณะเดียวกันประเทศที่จะยอมรับเราได้มันก็ต้องเป็นประเทศที่อยู่ในกลุ่ม atheism atheism คือ คนไร้ศาสนาหรือคนที่ไม่นับถือพระเจ้าอย่างนั้นนะนะครับพุทธศาสนาเราก็จะเป็น atheism ก็คือเราเป็นอเทวนิยมใช่ไหมแต่จริงๆคนที่เป็นพุทธแท้ๆเอาง่ายๆเลยครอบครัวของคนที่เป็นพุทธจริงๆปู่ย่าตายายเรายังอยู่เขาจะรับได้ไหม อ่าก็ต้องใช้เวลา นะครับแต่ในเชิงศาสนาอื่นๆคิดว่าก็ค่อนข้างยากข้อดีคือมันได้สิทธิ์กับคนที่อยู่ในประเทศแต่ข้อเสียก็คือแน่นอนนะครับภาพลักษณ์ที่เขามองเรามันก็มีทั้งดีและ ไม่ยอมรับ
ไม่ไม่ยอมรับ
อืมประมาณนี้
แล้วดรคิดว่า ความเปิดกว้างทางเพศเนี่ยครับในสังคมโลกนี้ปัจจุบันนี้เราเปิดกว้างให้กับเรื่องนี้มากพอหรือยังครับ
อืม โลกอ่ะไม่เปิดกว้างถ้าครูมองนะ <laughs> คือถ้าเปิดกว้างอย่างที่เมืองไทยเปิดเนี่ยมันคงมีแค่ไม่กี่ประเทศจริงๆในโลกนะครับที่ยอมรับตรงนี้เอเชียเองเนี่ยไม่ใช่ว่ายอมรับ ไทเปจีนไทเปเนี่ยเขาเขาเขาก่อนเรานะ ไต้หวันแต่จีนแผ่นดินใหญ่เองเขายังรับไม่ได้ เขาเขาไม่โอเคนะ เกาหลีใต้นี่ไม่เอาเลยนะเกาหลีเหนือไม่ต้องพูดถึง ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เป็นเป็น concept สำคัญสำคัญที่เราควรจะรู้ว่าเปิดกว้างไหมโลกเปิดกว้างโลกเปิดกว้างในเชิงทฤษฎีแต่ในภาคปฏิบัติไม่ได้เปิดกว้างจริง
แล้ว
เราต้องจบ
และถ้าประเทศอื่นๆที่เขายังไม่ได้ยอมรับในเรื่องนี้ดรคิดว่าประเทศเหล่านั้นจะมีโอกาสที่จะเปิดรับเรื่องพวกนี้ไหมครับ
ประเทศที่จะเปิดรับเนี่ยนะครับแน่นอนมันต้องเป็นรัฐที่มีการปกครองแบบ atheist atheism นะครับพูดอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใจผิดคือหมายถึงว่าคนที่ถูกปกครองแล้วก็นักปกครองเนี่ยเป็น atheism ซะเยอะ แต่ถ้าเกิดว่ายังเป็นรัฐที่มีศาสนาเป็นตัวกลางหลักๆอย่างเช่นรัฐอิสลามทั้งหมดอาเซียนเราอ่ะ หกร้อยล้านคน ประชากรรวมกันสิบ สิบเอ็ดประเทศเนี่ยนะครับรวมตีมอร์แล้วนะ เอ่อมีถึงสามร้อยล้านคนเป็นมุสลิม คิดว่ามาเลเซียจะยอมไหม
อืม
อินโด ฟิลิปปินส์นี่เขาเป็นแคทอลิกเข้มข้นเขาจะยอมไหม
ไม่น่าเลยครับ
ไม่น่าไม่ไม่น่าจะยอม
ไม่ยอมเพราะฉะนั้น
น่าเลย
เห็นภาพอย่างว่าโอกาสของการเปิดกว้างแบบเดียวกับประเทศไทยเนี่ยมันก็มีคงมีไม่กี่ประเทศ
อืม ก็วันนี้ก็ได้เรียนรู้ในหลายๆเรื่องมากเลยครับ
อืม
ก็ต้องขอบคุณด็อกเตอร์นะครับวันนี้ที่ให้
ได้เลย
เกียรติมา
สัมภาษณ์กับพวกผม
สัมภาษณ์กับพวกผมวันนี้
วันนี้ครับ
ได้เลยครับขอบคุณมากๆนะครับก็เป็นการเปิดโอกาสให้ครูได้มีโอกาสเล่าเนอะเรื่องวาทกรรมทางเพศ
ก็ ครับ
<laughs> นะครับ
ครับ
วาทกรรมคืออะไรยังไงเดี๋ยวลองไปติดตามดูจากในพอดแคสต์ของเพื่อนๆเนอะ โอเคนะครับ
โอเคครับก็ วันนี้ก็อยากทิ้งท้ายให้ทุกคนลองคิดดูนะครับว่า ถ้าอนาคตสังคมเราเท่าเทียมกันจริงๆแล้ว เราเราแต่ละคนจะสามารถเริ่มเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้าง แล้วก็อย่างไร ก็วันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ